คันนี้เราก็เห็นกันที่งานนะครับ เป็น3 door ที่ฝากระโปรงใสเมื่อวานเราเห็นตอนแบบว่าดึกๆ โอ้โห พอเห็นตอนกลางวันแล้ว สวยนะ เอาจริงๆมันเป็นฝาใสที่โชว์ ห้องเครื่องนะครับ แล้วห้องเครื่องก็โหดด้วยเป็น K เนี่ย แต่ไม่รู้ว่า K 20หรือ 24 สวยว่ะ K Series ลงในบอดี้3 door มันก็จะมีการแปลงแท่นเครื่องกันหน่อยนะเนี่ยอันนี้คือการแปลงแท่นเครื่องมึงเพื่อนๆเห็นป่ะนะเนี่ยแท่นเครื่อง พอเครื่องมันต้องวางในแนวระนาบเพื่อให้เพลา มันไม่หย่อน เกินไปนะครับ ซึ่งคันนี้สวยมาก คือถ้ามองจากข้างหน้าเนี่ย ถ้ามีพวกคาร์บอนไฟเบอร์ไฟเหลือง แล้วก็ ล้อ ที่เป็นล้อลายเดสมอนนะ OMP เบาะ Recaro หัวเกียร์เคจูน พวงมาลัย Mugen ว้าว เขาเรียกกระสอบไหม ข้างในมันเป็นเหมือน อ๋อ กระสอบแดง กระสอบดำกระสอบดำมันนี่ก็แพง โอ้ย สวยว่ะเขาสวยเลย มีนี่ด้วย สลูปหรือมูลูปหางหลัง ดูแก๊งวันพอยต์ อันนี้สวยจริงๆ แต่ fitment อะไรคือได้เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ โอ้โห เกิน อยากได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยผมด้วยนะ ถ้าคนดูเยอะๆเนี่ยผมอาจจะมี ทุนทรัพย์ไป ปั้น3 door มีสักคันหนึ่งสวยชอบอยากได้ว่ะ